สวัสดีครับ Is-Sara ครับ นินจาหรือชิโนบิที่หลายคนคิดอาจจะคิดว่านินจาคือชายที่ใส่ชุดปิดหน้าปิดตาด้วยชุดหรือผ้าคลุมสีดำ มีหน้าที่ลอบสังหารบุคคลสำคัญ เพื่อเป็นหนึ่งในวิธีการเปลี่ยนทิศทางของสงคราม ไปยังที่วางกลยุทธ์เอาไว้ เหมือนกับสายลับในปัจจุบันในหนังภาพยนตร์ใช่ไหมครับ หรือจะไปทางแนวการ์ตูนยอดฮิตจากมังงะ หรือแอนิเมะหลายๆเรื่องก็ล้วนแต่มีเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง แต่ก็ต้องยอมรับว่านินจาของญี่ปุ่นนั้นมีเสน่ห์ไม่แพ้ซามูไรเลย ซึ่งคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับนินจาในมุมต่างๆของประวัติศาสตร์ที่อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีการเกิดขึ้นของนินจา ลักษณะการทำงานของนินจา การรบที่มีชื่อเสียงของกองทัพนินจาที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น ใครที่ชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับนินจาไม่ควรพลาดเลยนะครับ และฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อให้ผมรู้ว่ามีคนชอบคลิปแบบนี้ เพื่อพัฒนาคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ คำว่านินจาภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เดิมทีจะมีความหมายว่าผู้อดทน แต่ได้เปลี่ยนความหมายเป็นผู้ที่มองไม่เห็นตามกาลเวลาที่ผ่านไป และนินจาก็มีชื่อเรียกอีกชื่อเรียกหนึ่ง คือชิโนบิ แปลว่าผู้ซ่อนเร้น แค่ความหมายของชื่อก็ไม่น่าจะใช่นักรบบ้าดีเดือด บูล้างผลาญแล้วอย่างแน่นอน หลักๆการโจมตีของนินจานั้นจะเป็นการสู้แบบกองโจร ลอบโจมตี หรือลอบสังหาร แต่นั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ทั้งหมดของนินจาซะทีเดียว นินจายังมีหน้าที่จารกรรมข้อมูล หลอกลวง การเล่นกับจิตวิทยา การวางกับดัก จนไปถึงการป้องกันบุคคลสำคัญ การเกิดขึ้นของนินจาในฐานะนักรบ สายลับ หรือทหารรับจ้างนั้น จริงๆเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ในยุคเซนโกคุ หรือสงครามระหว่างเมืองต่างๆ ที่ต้องการรวบรวมแผ่นดินญี่ปุ่นให้เป็นประเทศเดียว ในยุคนั้นกองทัพจะใช้ซามูไรในการบุกโจมตีเมืองต่างๆเป็นหลัก ซึ่งบางเมืองนั้นก็มีแต่ชาวบ้านชาวไร่ชาวนา และไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบครันเหมือนกับกองทัพซามูไร แต่ด้วยความจำเป็นในการป้องกันหมู่บ้าน จึงจำเป็นที่จะต้องต่อสู้แบบกองโจร และการต่อสู้แบบนี้ได้นำไปสู่การพัฒนาเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิถีการต่อสู้ของนินจา โดยผู้ที่จะเป็นนินจานั้นไม่ได้มาจากผู้มีพรสวรรค์ มีพลังเหาะเหินเดินอากาศได้ มีวิชาลับขั้นสูง หรือพละกำลังที่มากกว่าปกติทั่วไป แต่กลับเป็นชาวบ้านที่เป็นอาสาสมัคร อุทิศตนเพื่อปกป้องหมู่บ้านของตัวเอง ไม่ได้มีพละกำลังอะไรมากมาย หรือมีความรู้ที่สูงมากนัก ที่ได้รับการฝึกการรบเบื้องต้น ก่อนที่จะมาเป็นนินจา มีชื่อเรียกว่าจิซามูไร หรือนักรบชาวนา ในสมัยมุโรมาจิ ศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า จนมีหลักสูตรการต่อสู้ที่นำมาใช้ในนินจา ที่มีชื่อว่านินจุสึ นินจุสึนั้นได้รับการพัฒนามาจากการต่อสู้พื้นฐาน เพื่อเป็นชุดเทคนิคพิเศษ การเอาตัวรอดจากภาวะสงคราม เน้นหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆซึ่งซึ่งหน้า เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการต่อสู้แบบซามูไร จึงมักโดนกล่าวหาว่าเป็นการต่อสู้ที่ไร้เกียรติ โดยหลักสูตรหลักๆจะเป็นเทคนิคการซ่อนตัว การเดิน การวิ่ง การยิงธนู การแพทย์ การจารกรรม และการลอบสังหาร คุณสมบัติคร่าวๆในการฝึกพื้นฐานของนินจาก็คือ นินจาจะต้องมีน้ำหนักที่ไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม เพราะจะต้องสามารถซ่อนตัวบนหลังคา หรือใต้หลังคาได้ หรือไม่ว่าจะเป็นใต้พื้นและการพรางตัว ถ้ามีน้ำหนักมากเกินไปหรือรูปร่างสูงใหญ่ จะทำให้เป็นข้อจำกัดในการทำภารกิจ หรือจะทำให้ภารกิจนั้นลำบาก ด้วยรูปร่างของนินจานี้ บางพื้นที่จึงเรียกนินจาว่าซาฮิโตะหรือคนผอม ในการฝึกพื้นฐานที่สำคัญของนินจา นั่นก็คือการเดินและการวิ่ง แต่ไม่ใช่การเดินหรือการวิ่งธรรมดา แต่จะต้องเป็นการวิ่งที่เงียบและเร็วที่สุด ทั้งจะต้องเลือกวิธีการเคลื่อนที่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมด้วย หลักการเดินและวิ่งนี้เรียกว่าชิโนบิอิริ แถมให้นิดนึงนะครับ การวิ่งแบบนารูโตะก็เป็นท่าวิ่งที่คล้ายกับท่าวิ่งของนินจาจริงๆ ที่มีชื่อว่านัมบะบาชิริ เป็นการวิ่งที่ใช้พลังน้อยกว่าวิ่งแกว่งแขน แต่แขนและมือจะแนบกับช่วงเอวหรือสะโพก ไม่ได้กางแขนออกเหมือนในการ์ตูนนะครับ ด้วยศาสตร์การต่อสู้ของนินจาจะถูกออกแบ่งเป็นสองส่วน คือ ส่วนที่หนึ่งคืองานสายลับ ซึ่งเป็นงานภาคสนาม คล้ายสปาย หรือสายลับในปัจจุบัน เพื่อสืบและเก็บข้อมูลเชิงลึกของเป้าหมาย ส่วนที่สองคืองานวางกลยุทธ์ เป็นฝ่ายที่วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มา และวางกลยุทธ์ให้กับนินจาภาคสนาม และรายงานแก่เบื้องบน ดังนั้นการต่อสู้ของนินจาจึงไม่ใช่การต่อสู้โดยตรง แต่จะเป็นการเอาชนะทางความคิดซะมากกว่า จะเห็นได้ว่างานหลักๆของนินจาคือการหาข้อมูลและหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยไม่จำเป็น ต้องพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด จากนั้นนำมาวิเคราะห์และวางแผน แล้วส่งไม้ต่อให้ซามูไรหรือไดเมียวเป็นผู้จัดการต่อ ทำให้นินจาก็เป็นส่วนหนึ่งของซามูไร และมีวลีว่าซามูไรทำงานเบื้องหน้า นินจาทำงานเบื้องหลัง ส่วนในสังคมนินจาจะมีลำดับการปกครอง ซึ่งจะถูกปกครองสูงสุดคือองค์ไดเมียว ที่มีตำแหน่งเป็นเจ้าของเมือง และจะเรียงลำดับนินจาตามนี้ หัวหน้าตระกูลนินจาจะเป็นตำแหน่งสูงสุด เรียกว่าโจนิน ที่เป็นตัวแทนของตระกูลนินจา คอยบริหารและจัดจ้างทหารรับจ้าง ตามมาด้วยจูนิน ที่คอยช่วยงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากโจนิน และเกะนินเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนาม ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจจริง โดยว่ากันว่าผู้ที่อยู่ระดับสูงจะไร้ชื่อไร้ตัวตน เหมือนอยู่ในเงาตลอดเวลา โดยนินจาจะรับงานเองจากองค์ไดเมียว หรือรับงานจากคนอื่นก็ได้ แต่จะต้องอยู่ในเงื่อนไขและชื่อเสียงของตระกูลนินจา ส่วนรายได้นั้นสามารถตกลงกันเองได้ ประวัติศาสตร์การรบที่มีชื่อเสียงที่สุดของนินจา คือในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นช่วงที่ขุนศึกโอดะโนบุนางะบุกลุกรานเมืองต่างๆ เพื่อแผ่ขยายอิทธิพล มีเป้าหมายที่จะยึดครองญี่ปุ่นทั้งหมด โอดะโนบุนางะได้ทำศึกพิชิตหลายเมืองมาเรื่อยๆ จนมาถึงภาคกลางของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความต้องการที่จะยึดเมืองใหญ่อย่างโตเกียว แต่ก่อนที่จะถึงโตเกียว เขาจะต้องผ่านจังหวัดอิงะและโคงะบนภูเขา ซึ่งสองเมืองนี้ไม่ใช่เมืองธรรมดา แต่เป็นเมืองแห่งนินจา มีความอิสระในการปกครองตัวเอง ขุนศึกโนบุนางะได้ส่งจดหมายให้เมืองอิงะและเมืองโคงะบังคับให้ยอมสวามิภักดิ์และหลีกทางให้กับกองทัพอันยิ่งใหญ่ของเขา แต่ทว่าเขาก็ต้องผิดคาด เมื่อเมืองอิงะและเมืองโคงะไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อกองทัพของขุนศึกโนบุนางะและตั้งสมาพันธ์นินจาต่อต้านกองทัพของโนบุนางะ ทำให้โนบุนางะโกรธมากและส่งโอดะโนบุโอะที่เป็นลูกชายของเขาไปพิชิตเมืองนี้ด้วยกำลังพลมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน ในขณะที่กองทัพนินจารวมกันอยู่ที่หมู่บ้านอิเซจิ มีนินจาและทหารไม่ถึง ห้าพัน คนเท่านั้น ด้วยจำนวนที่ต่างกันมากทำให้โอดะโนบุโอะดูถูกกองทัพนินจาที่มาจากชาวบ้าน ชาวไร่และชาวนา และประเมินพวกเขาต่ำไป เพราะในทางกองทัพของนินจานั้นมีข้อมูลการเดินทัพของโนบุโอะและพื้นที่การรบนั้นทางกองทัพนินจาก็มีความชำนาญเป็นอย่างดี และวิเคราะห์ว่าการต่อสู้แบบกองโจรบนหุบเขานั้นได้เปรียบกองทัพโนบุโอะที่สุด แล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่อโนบุโอะนำกองกำลังเข้ามาในหุบเขาจุดยุทธศาสตร์ของกองทัพนินจา พวกเขาได้ทำการดักโจมตีด้านหน้าและตัดทางล่าถอยของกองทัพโนบุโอะ นินจาแห่งอิงะได้โจมตีใส่กองทัพโนบุโอะด้วยปืน ธนู และบุกโจมตีประชิดด้วยดาบและหอก เท่านั้นยังไม่พอ วันนั้นยังเป็นวันที่หมอกหนาและฝนตกลงมาหนักมาก ว่ากันว่ามันอยู่ในการวิเคราะห์ของกองทัพนินจาด้วย ทำให้กองทัพซามูไรของโนบุโอะงุนงงและหวาดกลัวจนต้องล่าถอยเอาชีวิตรอด ซึ่งบ้างก็ฟันกันเอง บ้างก็หนีไม่รอด ทำการเซมปุคุ ซึ่งเป็นวิถีซามูไรที่มีเกียรติกว่าถูกจับเป็นเชลย ว่ากันว่ากองทัพของโอดะโนบุโอะนั้นแทบไม่รู้เลยว่าผู้โจมตีกองทัพเขาเป็นกองทัพฝ่ายไหน การชนะศึกของกองทัพนินจานี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นชัยชนะที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในการทำสงครามแบบกองโจรที่เหนือกว่ายุทธวิธีของซามูไรแบบดั้งเดิมในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นทั้งหมด แม้กองทัพของโนบุโอะจะถูกบดขยี้โดยไม่มีชิ้นดี เขาก็สามารถหลุดรอดมาได้พร้อมทหารเพียงหยิบมือ ทำให้พ่อของเขาโนบุนางะโกรธมากและประณามความล้มเหลวในการศึกของลูกชายตัวเอง เพราะโนบุนางะผู้เป็นพ่อนั้นยังไม่เคยแพ้สงครามเลย และการแพ้ครั้งนี้เป็นจุดด่างพร้อยให้กับความยิ่งใหญ่ของเขา ที่แสดงว่ากองทัพของเขาก็แพ้เป็น แถมยังต้องมาแพ้นินจาที่เป็นชาวบ้านอีก มันมีโอกาสที่จะทำให้เมืองต่างๆกระด้างกระเดื่องได้ และอาจมีผลทำให้ความฝันที่จะครองญี่ปุ่นของเขาล้มเหลว เขาจึงจัดกองทัพที่มีนักรบ สี่หมื่น คน เข้าโจมตีเมืองอิงะ ซึ่งมีกองทัพนินจาเพียง สี่พัน คน และทหารอื่นๆอีกไม่มาก แม้กองทัพนินจาจะมีความเก่งกาจทางยุทธวิธีมากเพียงใด แต่ด้วยจำนวนที่ต่างกันมากถึง หนึ่งต่อสิบ กองทัพนินจาจึงไม่สามารถต้านได้และพ่ายแพ้ในที่สุด และเป็นการส่งสัญญาณว่าอิสรภาพของนินจาได้สิ้นสุดลงแล้ว นินจาที่รอดชีวิตจากสงครามครั้งนี้ จึงได้ไปรับใช้ในกองทัพต่างๆ รวมถึงโทคุงาวะ อิเอยาสุ ผู้ที่สามารถรวบรวมญี่ปุ่นเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ หลังจากนั้นนินจาก็ถูกใช้งานในกลยุทธ์ทางการศึกของกองทัพต่างๆอย่างมากมาย จนถึงในยุคที่ทักษะของนินจาล้าสมัย นินจาหลายคนจึงหันมาทำอาชีพอื่นแทน เช่น พ่อค้า นักทำยา นักศิลปะการต่อสู้ คนทำดอกไม้ไฟ หรือตกอับจนเป็นกลุ่มกองโจรในที่สุด ถ้าเพื่อนๆชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณมากครับ